ข่าวด่วนข่าวร้อนจากเปียงยางเมืองหลวงเกาหลีเหนือครับดูภาพนี้ให้ชัดเจนนะครับภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์เห็นไหมครับว่าที่หัวโต๊ะนั้นคือคิมจองอึนครับผู้นำเกาหลีเหนือจัดเลี้ยงเป็นพิเศษ คณะ ผู้แทนระดับสูงจากเกาหลีใต้ส่งโดยมูนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือ สานสัมพันธ์เพื่อที่จะเปิดการประชุมสุดยอดระหว่างเกาหลีเหนือใต้ นี่ครับภาพนี้ให้ดูเป็นประวัติศาสตร์นะครับว่าคิมจองอึนเล่นการทูตในลักษณะที่ โดนัลด์ทรัมป์ตามไม่ทันจริงๆครับ เหลือเชื่อนะครับว่าขณะที่สหรัฐกับเกาหลีเหนือยังฟาดฟันกันด้วยวาทกรรมที่ดุเดือดเลือดพล่านนั้นบัดนี้ชัดเจนแล้วครับว่าคิมจองอึนชนะโดนัลด์ทรัมป์ทั้งยกแรกทั้งยกสองเพราะว่าภาพนี้เห็นชัดนะครับว่า ตัวแทนจากเกาหลีใต้ในระดับสูงด้วยนะครับเป็นถึง ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาข่าวกรองระดับชาติคนสำคัญที่ ประธานาธิบดีมูนไว้ใจเป็นพิเศษ ส่งไปเปียงยางหลังจากการเล่นกีฬาโอลิมปิกส์ฤดูหนาวที่คิมจองอึนส่งทั้งกองเชียร์ทั้งนักกีฬาทั้งตัวแทนและน้องสาวตัวเองซึ่งมีตำแหน่งสำคัญในระดับชาติ ไปจับไม้จับมือเป็นไอคอนเป็นดาราเป็นเซเลบของสื่อที่เกาหลีใต้เลยครับ เสร็จจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส์ ฤดูหนาว ซึ่งรองประธานาธิบดีไมเคิลเพนส์ที่ส่งโดยโดนัลด์ทรัมป์ไปนั่งหน้าตาเฉยทำอะไรไม่ได้เลยครับ ขณะที่เหนือใต้พี่น้องกันของเกาหลีเขาจับมือเขาถ่ายรูปเขาแข่งขันเขามีทีมที่รวมกันอย่างน้อยที่สุดทีมไอซ์ฮอกกี้ผู้หญิงของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เป็นทีมเดียวกันครับตอนที่เดินเข้ามาในสนามพิธีเปิดก็ภายใต้ธงเดียวกันธงนั้นเป็นธงสะท้อนถึงความพยายามที่จะรวมชาติเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ด้วยซ้ำไป คิมจองอึนเล่นเกมนี้สุดยอดจริงๆครับ ยังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อนะครับ เงื่อนไขต่างๆที่ โดนัลด์ทรัมป์มีต่อเกาหลีเหนือว่าคุณจะเจรจากับเราก็ต่อเมื่อคุณต้องเลิกทดลองขีปนาวุธและเลิกพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ไม่ได้อยู่ในความสนใจของคิมจองอึนเลย คิมจองอึนจะไม่มีวันที่จะยอมเงื่อนไขนี้ ปรากฏว่าเงื่อนไขของอเมริกาก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง แล้วล่าสุดนี่ภาพที่เห็น ก็คือข้อตกลงที่ว่าทั้งสองฝ่ายจะส่งตัวแทนไปหากันและกันและก็จะ หาวันที่สามารถประชุม สุดยอดระหว่างผู้นำเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ดูเช้าวันนี้นี่ จะเห็นนะครับว่า หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทางการเกาหลีเหนือครับ เห็นไหมครับว่าภาพขึ้นใหญ่หรูหราเลยครับเพราะว่าคิมจองอึนเนี่ยให้ถ่ายรูปร่วมกับคณะตัวแทนพิเศษจากเกาหลีใต้ พาดหัวไม้ เต็มหน้าหนึ่งเลยครับ ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่เพื่อจะประกาศว่าบัดนี้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เขาพูดกันเองได้ อเมริกาไม่ต้องมาแทรกแซงอเมริกาไม่เกี่ยวกับงานนี้ แน่นอนครับว่ามูนแจอินผู้นำเกาหลีใต้ก็ยังบอกว่าโทรศัพท์คุยกับทรัมป์เป็นประจำ แต่ว่า เราก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเกาหลีใต้ พูดจากับเกาหลีเหนือโดยไม่มีเงื่อนไข อย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศ ว่าจะต้องมีการตกลงกติกากันก่อนว่าเกาหลีเหนือต้องถอย แต่การประชุมสุดยอดกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างเหนือกับใต้โดยไม่มีเงื่อนไขข้อนี้แม้แต่ประการเดียวคิดดูสิครับ ว่านี่ครับให้ดูอีกรูปหนึ่ง <coughs> นี่ก็คือคิมจองอึน ต้อนรับขับสู้ตัวแทนจากเกาหลีใต้อย่างอบอุ่นยิ่งยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นชัดเจนนะครับว่านี่แปลว่าเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นั้นเนี่ยเขาจะพูดจากันโดยที่ไม่ต้องมีอเมริกามาเป็นคนกลางหรือมาพยายามไกล่เกลี่ยหรือว่าพยายามจะทำตัวเป็นพี่เบิ้ม เพื่อที่จะบอกกล่าวว่า <coughs> นี่เป็นสิ่งที่อเมริกากำลังจะ ตกขอบ แล้วก็ที่ตลกก็คือว่าทรัมป์พยายามจะสร้างภาพว่าตัวเองสามารถกดดันเกาหลีเหนือจนกระทั่ง คิมจองอึนต้องพบปะกับผู้แทนของเกาหลีใต้ แต่ เกาหลีใต้เดินหน้าจับไม้จับมือพูดจากับเกาหลีเหนือโดยไม่สนใจว่าอเมริกาจะตั้งเงื่อนไขอย่างไรบ้าง บทวิเคราะห์ก็ชัดเจนนะครับว่านี่เป็นการระเบิด ตูมตามของการทูต ไม่ใช่ศึกสงครามอย่างที่เคยกลัวกันว่าจะยิงกันตูมตามในคาบสมุทรเกาหลีโดยเกาหลีเหนือจะยิงเกาหลีใต้ การทูต ยุทธศาสตร์แบบของคิมจองอึนนี่เล่นได้หลายเกมจริงๆครับ ด้านหนึ่งก็ยังเผชิญหน้าอยู่กับอเมริกายังบอกกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังพยายามจะกดดันข่มขู่รังแกและเตรียมจะมายึดเกาหลีเหนือ อีกด้านหนึ่งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสโฉมหน้าแห่งการทูตของเกาหลีเหนือนั้นมาในลักษณะที่ คิมจองอึนเชิญ เพื่อนร่วมชาติจากทางใต้ เราส่งทีมไปร่วมกีฬาโอลิมปิกเราให้เกียรติคุณเราแสดงสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเราเป็นพี่น้องกัน เราไม่ควรจะสร้างศัตรูกันการเจรจาของเราควรจะเป็นระหว่างเหนือกับใต้ไม่ควรจะมีประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นจีนหรือรัสเซียเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องไม่จำเป็นเลยทั้งผู้หวังดีและผู้หวังร้ายเราควรจะหาทางปรองดองกันเอง นี่รุ่นปู่รุ่นพ่อทำไม่สำเร็จรุ่นลูกที่หลายคนมองว่าเพี้ยนเพี้ยนหลายคนมองว่าคิมจองอึนนี่เป็นเด็กๆอายุ30ต้นๆจะมาเข้าใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการทูตระหว่างประเทศถ้าทางวิธีการประพฤติภาษาที่ใช้ก็ดูเหมือนจะเป็นนักเลงด้วยซ้ำไป แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆนี่ สิ่งที่คิมจองอึนทำในช่วง เดือน2เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทำให้เห็นว่าไม่ธรรมดาจริงๆคิมจองอึนนี่เล่นเกมนี้เนี่ยทำเอาโดนัลด์ทรัมป์นี่ตกเก้าอี้เลยนะครับ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์คิดว่าการที่จะเปิดการเจรจาช่องทางแห่งการเจรจากับเกาหลีเหนือนั้นต้องนำโดยการที่เกาหลีเหนือต้องยอมถอยก่อน ปรากฏว่าคิมจองอึนยืนหยัดมาตลอดว่าเงื่อนไขของอเมริกาเรื่องนี้รับไม่ได้ 2. การเจรจากับเกาหลีใต้เป็นเรื่องระหว่างเกาหลีเหนือกับใต้ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขล่วงหน้าสังเกตไหมครับว่าคิมจองอึนก็ถอยนะครับไม่ใช่ไม่ถอย ถอยนั่นคือว่าเงื่อนไขที่ว่าเกาหลีใต้จะต้องระงับการซ้อมรบกับเกาอเมริกาในคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งเกาหลีเหนือถือว่าเป็นการซ้อมรบอยู่หลังบ้านตัวเองข่มขู่และคุกคามเกาหลีเหนือ เดิมทีนี่เป็นเงื่อนไขหลักเลยครับแต่ปรากฏว่าพอมีกีฬาโอลิมปิก คิมจองอึนฉวยจังหวะโอกาสนี้แหละ ที่จะบอกว่าเราจะทำให้น้ำแข็ง แห่งความสัมพันธ์ละลายลง เราจะสามารถทำให้บรรยากาศเก่าๆที่มีมาตั้งแต่การระงับสงครามเกาหลีไม่ใช่ยุตินะครับแค่ระงับบัดนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้ โดยที่อย่าให้ อำนาจจากข้างนอกมามีส่วนกำหนดชะตากรรมของคนเกาหลีกันเอง พอคิมจองอึนเล่นเกมโอลิมปิกส์ ส่งทีมกีฬากองเชียร์หน่วย ตัวแทนของตัวเขาเองเนี่ยไปที่เกาหลีใต้ก็เปิดศักราชใหม่ โดยที่แม้แต่ทรัมป์เองก็ยังงงๆอยู่นะครับทรัมป์ก็ยังพยายามที่จะบอกว่าฉันคือคนที่กดดันให้คิมจองอึนจะต้องยอม แต่ว่ามุนแจอินผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยก็พยายามเดินทั้งสองข้างข้างหนึ่งก็ให้เครดิตกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นคนกดดันจริงทำให้เกาหลีเหนือต้องเจรจากับเราแต่อีกด้านหนึ่งมูนแจอินก็ยื่นมือไปให้กับคิมจองอึนเพื่อให้เห็นว่าเราพูดจากันได้นะเราไม่จำเป็นต้องมีใครมากำหนดชะตากรรมของเราอีกต่อไป คิมจองอึนก็ยื่นมือมาพอดีเลยครับ ยื่นมือมาจับกันและก็บัดนี้เกาหลีใต้ส่งตัวแทนในระดับ ใกล้ชิดมือขวามือซ้ายของประธานาธิบดีทีเดียว ดูแลทางด้านข่าวกรองทั้งคู่ นี่คือสัญญาณที่ส่งมาจากเปียงยางตั้งแต่เช้าวันนี้ครับผมตื่นขึ้นมาปั๊บตรวจสอบข่าวเห็นข่าวนี้แล้วก็บอกเลยครับว่านี่ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และกำลังจะทำให้การทูตระหว่างประเทศเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญ ถามว่า ความกลัวดั้งเดิมที่ว่าจะมีศึกสงครามในคาบสมุทรเกาหลีนั้นหายไปหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ยังวางใจไม่ได้ครับถ้าหากว่า อเมริกา ภายใต้การนำของทรัมป์เห็นว่า ถ้าหากเกาหลีเหนือเกาหลีใต้คุยกันรู้เรื่องเนี่ยอิทธิพลบารมีของอเมริกาในเอเชียจะหดหายไปโดยสิ้นเชิง จะทำให้โลกนี้มีประเทศใหม่ที่มีอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่าง เต็มภาคภูมิคือเกาหลีเหนือ ซึ่งอเมริกายอมรับไม่ได้ ก็แปลว่าความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับเกาหลีเหนือเนี่ยยังจะเดินหน้าต่อไป และยิ่งถ้าหากเกาหลีใต้จับมือกับเกาหลีเหนือ แล้วทำอะไรต่อมีอะไรที่ตกลงกันเองได้เนี่ยอเมริกาจะต้องมองเกาหลีใต้ด้วยความเคลือบแคลงสงสัยว่าหักหลังหรือเปล่าว่าเล่นเกมอะไรกันหรือเปล่า ส่วนจีนนั้นก็จะต้องมองว่าความเคลื่อนไหวอย่างนี้เนี่ยมันดี แต่จีนแน่นอนลึกๆก็ยังไม่ happy ไม่พอใจกับที่เกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์แต่จีนจะแสดงท่าทีเป็นศัตรูกับเกาหลีเหนือน้อยกว่า อเมริกาอย่างแน่นอนเกมนี้เผลอๆจีนจะชนะ <coughs> เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์กดดันสีจิ้นผิงมาตลอดให้ไปกดดันเกาหลีเหนือให้หยุดพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่จีนทำบ้างไม่ทำบ้างจีนก็พยักหน้ากับอเมริกาขยิบตากับเกาหลีเหนือและก็ยังคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีกับเกาหลีเหนือ มาถึงวันนี้รัสเซียจีนเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่านี่ไง เกาหลีเหนือกับใต้เขาคุยกันได้อเมริกาไม่ต้องมายุ่ง <coughs> เกาหลีใต้ก็มองแล้วครับว่าถ้าหากไม่เจรจาตรงกับเกาหลีเหนือทุกอย่างผ่านอเมริกาเนี่ย เกาหลีใต้อาจจะตกอยู่ในภาวะที่ตื่นขึ้นมาเช้าวันหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะตัวเองไม่เคยได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้าจากอเมริกาเลยว่าจะพูดจาอย่างไรกับเกาหลีเหนือ ฉะนั้นผมเห็นว่าการทูตเกาหลีเหนือใต้ครั้งนี้นี่ ไม่ธรรมดาจริงๆภาพที่ให้เห็นนะครับว่าคิมจองอึนเนี่ยเลี้ยงดินเนอร์ใหญ่เลยคณะจากเกาหลีใต้มานี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ยิ้มแย้มแจ่มใสภรรยานั่งอยู่ข้างๆแต่งชุดสีเดียวกันกับผ้าปูโต๊ะ ทุกคนเห็นภาพไหมครับว่ายิ้มแย้มหัวเราะเหมือนกับว่าพี่น้องที่จากกันมานานบัดนี้มานั่งกินข้าว คล้ายๆกับวันตรุษจีนทีเดียวครับ เป็นการชุมนุมของสมาชิกครอบครัวที่แตกแยกกันเพราะศึกสงครามมาช้านาน ทุกคนมีความรู้สึกอบอุ่นและรู้สึกมองอนาคตด้วยความหวัง แปลว่า บัดนี้ อเมริกาต้องคิดหนักแล้วครับ อเมริกาจะปล่อยให้เกาหลีเหนือใต้เจรจาต่อไปแล้วก็หาทางสงบโดยที่อเมริกาไม่มีบทบาทอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ง่าย เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์สั่งการกองทัพให้วางแผนทางทหาร สั่งการให้ทางกระทรวงต่างประเทศวางแผนการเจรจาแต่ต้องกดดันให้เกาหลีเหนือยอมอะไรบางอย่าง ที่น่าสนใจคือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโจเซฟยูน ซึ่งเป็นทูตพิเศษว่าด้วยกิจการเกาหลีเหนือ ลาออกครับใช้คำว่าเกษียณแต่ความจริงลาออกเพราะว่าอึดอัดกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เรื่องเกาหลีเหนือแน่นอน ถือเป็นความล้มเหลวอย่างโดยสิ้นเชิงของนโยบายเกาหลีเหนือภายใต้การนำของทรัมป์เพราะว่า กดดันแต่ว่าไม่สามารถกดดันถึงขั้นที่เกาหลีเหนือยอม แต่ขณะเดียวกันเกาหลีใต้ยอมเกาหลีเหนือก่อนที่อเมริกาจะ อนุญาตด้วยซ้ำไป โจเซฟยูนี่คงมีเรื่องอึดอัดมากเพราะว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐ อยู่ในภาวะที่ทุกวันนี้อ่อนเปลี้ยเสียขาจริงๆคนเก่งๆลาออกไปเยอะ คนทำงานได้ก็ไม่ได้รับการแต่งตั้งเพราะว่า มองอะไรไม่ตรงกันกับ โดนัลด์ทรัมป์ พูดถึงการทูตอเมริกาช่วงหลังนี้หายไปเลยครับไม่มีความสามารถในการจะไปน้าวโน้มให้ใครต่อใครเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการแก้ปัญหาโดยเฉพาะกับเกาหลีเหนือ ที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐตอนนี้ขวัญและกำลังใจย่ำแย่มาก คนที่อยู่ในวงการบอกครับว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่อง ที่ ทำให้ บารมี ของอเมริกาที่ครั้งหนึ่งเคยมีกว้างขวางทุกมุมโลก บัดนี้ หายไปแล้วครับ ช่องว่างตรงนี้ถูกแทนโดยจีน ช่องว่างตรงนี้ถูกแทนโดยรัสเซียด้วยซ้ำไป ฉะนั้นข่าวนี้ข่าวด่วนจากเปียงยางเช้าวันนี้ที่ผมนำมาวิเคราะห์ เล่าสู่กันฟังเนี่ยเพื่อจะให้บอกกล่าวให้ทราบนะครับว่า ดินเนอร์ที่เปียงยางเมื่อคืนนี้ที่คิมจองอึนจัดเต็มผมถือว่าจัดเต็มให้กับ คณะตัวแทนระดับสูงจากเกาหลีใต้ของประธานาธิบดีมูนแจอินนั้นเป็นก้าวใหญ่ทางการทูตของโลกทีเดียวครับ เกมนี้ต้องถือว่าคิมจองอึน สุดยอดมาเหนือเมฆจริงๆทำเอาทรัมป์นี่ไปไม่ถูกเลยครับ ว่าไอ้ตกลงเขาจับมือกันเร็วอย่างนี้เลยเหรอเขายิ้มแย้มแจ่มใสกันอย่างนี้เลยเหรอ ญี่ปุ่นก็จะงุนงงเหมือนกัน ญี่ปุ่นก็จะเฝ้าดูการที่คิมจองอึนจัดดินเนอร์ใหญ่ให้กับตัวแทนระดับสูงของเกาหลีใต้ด้วยความสงสัยว่าตกลง ถ้าเกาหลีเหนือกับใต้จับมือกันได้รวมชาติกันได้นี่จะเกิดมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกขึ้นมาอีกประเทศหนึ่ง จีนก็ไม่ค่อย happy แต่ รู้ว่ามีวิธีการที่จะพูดจากับเกาหลีรวมชาติอย่างไรญี่ปุ่นสิครับกลัวมาก เพราะว่าถ้าหากเกาหลีรวมกันเป็นหนึ่งประเทศ ประชากรเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่า พลังอำนาจทางทหารทางเศรษฐกิจก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นมา แน่นอนว่าอีกด้านหนึ่งก็จะกลัวว่าจะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเหมือนกับที่เยอรมันตะวันออกรวมกับเยอรมันตะวันตกหรือไม่ เพราะว่าพอรวมแล้วความยากจนความปั่นป่วนวุ่นวายของเกาหลีเหนือเนี่ยจะต้องแก้โดยเกาหลีใต้อย่างไรใครจะควักกระเป๋าในการที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยในการรวมชาติ ที่สำคัญก็คือว่าอเมริกาจะยอมรับหรือ ว่าเกาหลีรวมชาติแล้วมีนิวเคลียร์นะครับ ญี่ปุ่นจะยอมหรือถ้ารวมชาติแล้วเกาหลีมีนิวเคลียร์เพราะเกาหลีเหนือมีอยู่แล้ว นี่คือคำถามปริศนาใหญ่ปรัสนีใหญ่ที่เราจะต้องตอบให้ได้แต่เช้าวันนี้ข่าวด่วนเร่งมาผมตัดเข้ามาเพื่อจะรายงานให้ทุกท่านที่ติดตามเรื่องเกาหลีเหนือกับผมมาตลอดปีเศษ จากช่วงที่หวาดเสียวว่าจะมีสงครามจากช่วงที่กดดันซึ่งกันและกันมาถึงจังหวะนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของความเคลื่อนไหวล่าสุดของเกาหลีเหนือครับคิมจองอึนเล่นเกมที่ทรัมป์งงทรัมป์ไปไม่ถูกและบัดนี้จับตาดูให้ดีว่าการประชุมสุดยอดระหว่างคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือและมูนแจอินแห่งเกาหลีใต้จะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ด้วยซ้ำไป อเมริกาจะยอมไหม จีนว่ายังไง รัสเซียจะหนุนข้างไหน ญี่ปุ่นจะตกอกตกใจถึงแตกตื่นไหม อาเซียนและประเทศไทยเราควรจะต้องวางจุดยืนเรื่องนี้อย่างไรทั้งหมดนี้คือคำถามที่ผมฝากไว้เช้าวันนี้ Suthichai live ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ